สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Celluloid เจาะลึกทุกมิติของโลกภาพยนตร์และบันเทิงกับผมแคนอติรุจนะครับ วันนี้เรามาพร้อมที่จะมอบความสุขให้กับคุณผู้ชมทุกวันอาทิตย์ในเวลาดีๆแบบนี้ครับ 11 นาฬิกาโดยประมาณ ทางช่อง True4U หมายเลข 24 แห่งนี้นะครับ เราเริ่มต้นรายการด้วยข่าวประชาสัมพันธ์ดีๆจากทาง Major Cineplex กันนะครับ วันนี้โรงภาพยนตร์ Major Cineplex เปิดให้บริการแล้ว เฉพาะสาขาต่างจังหวัดนะครับ โดยมีหนังใหม่เข้าฉาย 3 เรื่อง นั่นก็คือ The Conjuring The Devil Made Me Do It
A master Satanist is not an adversary to be taken lightly.
Space Jam: A New Legacy
You gotta win this game and get our son back.
และ Reminiscence
She has moved on, and you should too.
People don't just vanish.
คุณผู้ชมที่สนใจก็สามารถเช็คสาขาที่เปิดให้บริการได้ทางเว็บไซต์ www.majorcineplex.com และทาง Facebook Major Group ได้เลยครับ และแน่นอนนะครับ เริ่มต้นรายการแบบนี้เป็นประเพณีของเราครับ ที่จะพาคุณผู้ชมนั้น ไปเร้าใจกับการประมวลกระแสฮอตฮิตทั้งในโลกภาพยนตร์และบันเทิง ที่จะทำให้คอหนังและคอบันเทิงเช่นคุณ ไม่ตกข่าวอย่างแน่นอน กับช่วง Celluloid Beat เราจะเปิดค่าตัวของ ROBERT PATTINSON พระเอกคนล่าสุดที่จะมารับบทเป็นอัศวินรัตติกาลใน The Batman ในฉบับ Matt Reeves ถ้าหากคุณผู้ชมพร้อมแล้วไปติดตามช่วงแรกของรายการได้เลยครับกับช่วง Celluloid Beat
ช่วง Celluloid Beat สนับสนุนโดย Major Popcorn Delivery ป๊อปคอร์นสุดหอมอร่อยสดใหม่ เหมือนทานที่โรงหนัง เสิร์ฟความอร่อยส่งตรงถึงบ้าน สะดวกสั่งง่ายผ่านแอป Delivery
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งภาพยนตร์ที่หลายคนตั้งหน้าตั้งตารอสำหรับภาพยนตร์ Stand Alone เรื่อง The Batman ซึ่งเป็นการนำอดีตขวัญใจวัยทีนอย่าง Robert Pattinson มารับบทเด่นนี้ ผ่านการกำกับการแสดงของ Matt Reeves โดย The Batman ฉบับ Matt Reeves เป็นจักรวาลที่แยกจาก DCEU โดยจะเป็นเรื่องราวของ Bruce Wayne วัยหนุ่มตอนที่เพิ่งก้าวเข้าสู่วงการนักสืบในเมืองกอธแฮมโดย mood and tone ของเรื่องจะแตกต่างจากแบทแมนเวอร์ชันในอดีต ซึ่งทางผู้กำกับแมทเองก็ยอมรับในงาน CinemaCon ว่าเป็นเวอร์ชันที่สะเทือนอารมณ์ที่สุด
If you are justice, Please do not lie.
ส่วนค่าเหนื่อยก็ถือว่าคุ้มเลยทีเดียวเพราะโรเบิร์ตได้ค่าตัวไปเหนาะๆ3 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือคิดเป็นเงินไทยก็เหยียบ100 ล้านบาท ซึ่งรายได้งามๆนี้ก็ทำให้โรเบิร์ตทะยานเป็นนักแสดงที่ค่าตัวแพงที่สุดในอันดับที่ 17 ของปี 2021 ค่ะ ก็ถือว่าเป็นการ up level โปรไฟล์การแสดงไปอีกขั้นของโรเบิร์ตเลยทีเดียว หลังจากที่สร้างชื่อเสียงตอนวัยรุ่นกับแฟรนไชส์ Twilight ก่อนที่จะเล่นหนังอินดี้หลายเรื่องและต่อมาค่อยๆ ขยับไปสู่ภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์อย่าง Tenet หากจำกันได้ The Batman แต่เดิมแล้วเป็นโปรเจกต์ของเฮียเบน แอฟเฟล็กซึ่งทั้งต้องกำกับการแสดงและนำแสดงด้วย แต่เฮียเบนก็เปลี่ยนใจ say bye bye ก็ต้องจับตาดูให้ดีว่า The Batman ฉบับ Matt Reeves จะออกมาเป็นอย่างไร โดย The Batman มีกำหนดฉายในปีหน้าค่ะ
I'm Cruella. Hear me roar.
ดูท่าทางโลกแห่งความบ้าคลั่งของ CRUELLA จะไม่จบเพียงเท่านี้ เพราะหลังจากที่สาว EMMA STONE ได้ส่งภาพยนตร์ต้นกำเนิดความร้ายของ CRUELLA de Vil ไปเมื่อเดือนพฤษภาคมทั้งในโรงและทาง Disney Plus ทางค่ายก็เตรียมทำภาคต่อทันที ก็ไม่น่าแปลกใจเลยค่ะ เพราะสำหรับยุคโควิดแล้ว การที่ภาพยนตร์สามารถโกยรายได้ทั่วโลกกว่า 221 ล้านเหรียญสหรัฐถือว่าเลิศมาก ทำให้ EMMA STON นักแสดงดีกรีรางวัลออสการ์รีบเซ็นสัญญาทำภาคต่อทันที นอกจากรายได้ดีแล้ว CRUELLA ยังได้รับคำชมจากนักวิจารณ์ แถมคะแนนคนดูใน Rotten Tomatoes ก็สูงถึง 97% นี่ยังไม่นับคะแนนบน Cinema Score ที่ได้ถึง A ในสุดสัปดาห์ที่เปิดตัวด้วยนะคะ โดยผู้กำกับเครกจิลเลสปีก็ให้สัมภาษณ์กับเว็บ Collider ว่าเรื่องราวของ CRUELLA ยังไม่จบ เพราะเหมือนกับว่าคนดูเพิ่งจะทำความรู้จักเธอ เขาเองก็อยากจะเห็นทิศทางการใช้อำนาจของ CRUELLA หากเธอไม่ใช้อย่างระมัดระวัง และเมื่อถามว่าเขาสนใจจะกลับไปกำกับภาคต่อไหม ทางเครกก็กล่าวว่าหากมีโอกาสกลับไปทำงานกับแก๊งเดิมแล้วแล้วก็แน่นอนครับ
I'm Cruella.
ทำเอาแฟนๆ ชื่นใจสุดๆ เมื่อได้เห็นผู้กำกับ JAMES WAN กลับไปนั่งเก้าอี้ผู้กำกับภาพยนตร์สายสยองอีกครั้ง คราวนี้กับเรื่อง Malignant ชั่วโคตรร้าย ที่เพิ่งปล่อยตัวอย่างไปแล้วเมื่อเร็วๆนี้ค่ะ โดยล่าสุดผู้กำกับเจมส์ก็ให้สัมภาษณ์ว่ารู้สึกตื่นเต้นมากๆกับภาพยนตร์เรื่องนี้ เพราะเขาอยากจะทำอะไรที่ดั้งเดิม และมีส่วนผสมของหลากหลายแนวในเรื่องเดียวกัน ที่สำคัญแตกต่างจากผลงานอื่นๆที่เคยทำ แต่ยังคงยกย่องภาพยนตร์สายสยองที่เขาคุ้นเคยและโตมาตั้งแต่เด็กค่ะ Malignant ชั่วโคตรร้ายเป็นเรื่องราวของหญิงสาวคนหนึ่งที่ชื่อแมดิสัน ที่ทุกข์ทรมานกับอาการฝันร้ายกับการเห็นภาพเหตุการณ์ฆาตกรรมสุดโหดเหี้ยมไม่เว้นแต่ละวัน จนวันหนึ่งเธอก็ตื่นขึ้นมาและพบกับความจริงที่ว่าความฝันเหล่านั้นกำลังจะเกิดขึ้นจริง ได้ยินแค่นี้แล้วก็อยากดูอยากดู โดยวาระนี้ก็ถือว่าสำคัญมาก เพราะว่าเป็นครั้งแรกในรอบ 5 ปี ที่เฮียเจมส์กลับมากำกับแนวนี้ นับตั้งแต่เรื่อง The Conjuring ภาค 2 ที่ฉายเมื่อปี 2016 ก่อนที่จะเปลี่ยนแนวไปกำกับ Aquaman ในปี 2018 และต่อมาก็นั่งแท่นอำนวยการสร้างภาพยนตร์เรื่องต่างๆ ในจักรวาล The Conjuring ในเวลาต่อมาค่ะ ค่ะมาดู KRISTEN STEWART กันบ้างที่ล่าสุดชีก็กำลังจะคลอดผลงานที่สำคัญที่สุดในชีวิต ในบทของเจ้าหญิง DIANA วัยสาว กับภาพยนตร์ล่ารางวัลเรื่อง Spencer ซึ่งได้ปล่อยตัวอย่างแรกให้ได้ดูกันอย่างเต็มตาในงาน CinemaCon ที่ผ่านมา ก็ต้องยอมรับว่าการที่สาวคริสตินถูกรับเลือกมาสวมบทเป็นเจ้าหญิง DIANA เจ้าหญิงแห่งเวลส์ พระชายาของเจ้าฟ้าชายชาร์ลส์มงกุฎราชกุมารแห่งอังกฤษ ถูกตั้งคำถามในเรื่องของความเหมาะสม ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของฝีมือการแสดงของเธอ จะสามารถตีบทแตกได้หรือไม่ หรือลุคของเธอที่จะสามารถสลัดคราบเก่าๆ และทำให้คนเชื่อว่าเธอคือ DIANA หรือแรงต่อต้านที่ดึงนักแสดงชาวอเมริกันมารับบทเป็นเจ้าหญิงอังกฤษ แต่พอภาพแรกได้ออกมาจนกระทั่งตัวอย่างแรก ก็ทำให้หลายหลายคนสบายใจขึ้นมา บ้างก็ถึงกับเปลี่ยนความคิดไปเลย โดยในตัวอย่างแรกเราได้ยินสำเนียงอังกฤษของ KRISTEN STEWART ก็ถือว่าเป๊ะมาก เนื่องจากเธอต้องเข้าการฝึกซ้อมกับโค้ชเสียงหรือ voice coach ซึ่งคริสตินเองก็ให้สัมภาษณ์กับนิตยสาร InStyle ว่าการทำสำเนียงให้เหมือนเป็นอะไรที่น่าประหม่าสุดๆ เพราะเป็นสำเนียงที่โดดเด่น เป็นสำเนียงที่เฉพาะตัวมากค่ะ ใครได้ยินก็จำได้แม่นว่าเป็นของเจ้าหญิง DIANA แน่นอน ในส่วนของเนื้อเรื่อง Spencer จะถ่ายทอดเรื่องราวของช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ของเดือนธันวาคม ในปี 1991 ที่เจ้าหญิง DIANA ทรงฉลองคริสต์มาสร่วมกับสมาชิกราชวงศ์อังกฤษที่แซงริงแฮม ก่อนที่พระองค์จะทรงตัดสินใจหย่าจากเจ้าฟ้าชายชาร์ลส์ค่ะ
They know everything. They don't.
Spencer เป็นผลงานการกำกับการแสดงของ Pablo Larraín ซึ่งถนัดหนังแนวชีวประวัติอยู่แล้ว เพราะเคยกำกับภาพยนตร์เรื่อง Jackie ซึ่งนำแสดงโดยนาตาลีพอร์ตแมน โดย Spencer มีกำหนดฉายในสหรัฐอเมริกาในเดือนพฤศจิกายนค่ะ
และแน่นอนว่าทุกครั้งที่เราได้ชม Celluloid Beat อย่างนี้ หัวใจคุณก็จะเต้นแรงครับ พลาดไม่ได้ เราจัดให้ในรายการ Celluloid ทุกสัปดาห์ครับ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดียวครับ ช่วงหน้ากลับมาพบกับเรื่องราวที่น่าสนใจกันต่อในรายการ Celluloid
When the waters rose and war broke out, there wasn't a lot to look forward to. So people began looking back. But memories can consume you.
You're not who you say you are, are you?
Arson, bribery, murder.
People don't just vanish.
Maybe memory fades for a reason. I am begging you, don't go down this path. People don't see what's right in front of them.
Welcome to Space Jam.
The Toon Squad doesn't give up. Run!
I'm shorter than Kevin Hart.
ขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ Celluloid นะครับ และนี่คือช่วง Celluloid Recommend กับการตีตราหนังดีที่คุณต้องดู หากพูดถึงค่ายหนังที่ขยันทำภาพยนตร์สายอินดี้ โดนใจฮิปสเตอร์ และก็คอหนังออสการ์ด้วยเนื้อหาและก็พล็อตที่แปลกแหวกแนวไม่ซ้ำใครนะครับ ก็คงต้องยกให้กับค่าย A24 ที่พักหลังมานี้สามารถสร้างชื่อเสียงบนเวทีออสการ์ได้สำเร็จครับ กับภาพยนตร์เรื่อง Moonlight หรือ Lady Bird และล่าสุดมินาริครับที่เข้าชิงปีที่ผ่านมา หรือว่าจะโรแมนติกปนตลกร้ายอย่าง The Lobster หรือบทจะทำหนังสยองขวัญอย่างเรื่อง Hereditary หรือกรรมพันธุ์นรก ก็สยองได้ถึงใจ คราวนี้ครับทางค่าย A24 ขอมาหยิบแนวแฟนตาซี เรื่องราวของอัศวินยุคกลางมานำเสนอกันบ้างครับ โดยนำตำนานของ King Arthur และอัศวินโต๊ะกลม กลับมาเล่าใหม่และตีความใหม่กับภาพยนตร์เรื่อง The Green Knight ซึ่งอ้างอิงมาจากบทกลอนที่ประพันธ์ในศตวรรษที่ 14 อย่าง Sir Gawain and the Green Knight โดย The Green Knight เป็นเรื่องราวของ Sir Gawain หลานชายสุดบ้าบิ่นผู้เอาแต่ใจของ King Arthur ซึ่งนำแสดงโดย Dev Patel ที่รับคำท้าของอัศวินมรกตหรือว่า The Green Knight ให้ต่อสู้กันด้วยเงื่อนไขที่ว่าใครตายในครั้งนี้จะถือว่าเป็นการตายเองไม่มีผู้ใดสังหาร ซึ่งหากใครพ่ายแพ้จะหมายถึงการสูญเสียเกียรติแห่งนักรบ ซึ่งหากตามฉบับของบทกลอนแล้วนะครับเซอร์กาเวนใช้เวลาไม่นาน เขาก็ฟันหัวอัศวินมรกตแต่เกิดเหตุไม่คาดฝันครับ เมื่ออัศวินมรกตนั้นยังไม่ตาย แถมหยิบหัวตัวเองขึ้นมา พร้อมสาปแช่งเซอร์กาเวนว่าจะต้องกลับมาเจอกันอีกใน 1 ปีและ 1 วัน ภารกิจการออกเดินทางเพื่อหักล้างคำสาปของเซอร์กาเวนจึงเกิดขึ้น ในเวลาที่เหลืออีกไม่มากนัก The Green Knight เป็นผลงานการกำกับการแสดงของเดวิดโลเวอรี่ครับ ผู้เคยกำกับภาพยนตร์แนวครอบครัวอย่าง Pete's Dragon ต่อด้วยภาพยนตร์แนวดราม่าสยองขวัญอย่าง A Ghost Story มาแล้ว ส่วนใครที่คิดถึงเดฟพาเทลผู้โด่งดังจากภาพยนตร์ดีกรีรางวัลออสการ์อย่าง Slumdog Millionaire หรือชื่อไทยคำตอบสุดท้ายอยู่ที่หัวใจก็ได้พระเอกเดฟพาเทลเนี่ยแหละครับ ที่จะมารับบทเป็นพระเอก นอกจากนี้ยังมีนักแสดงดีกรีรางวัลออสการ์อย่างอลิเซียวีกันเดอร์ซึ่งโด่งดังจาก Tomb Raider และโจเอล แอคเกอร์ตันจาก The Great Gatsby มาร่วมกันสร้างสีสันอีกด้วยครับ หากพร้อมแล้วไปชมตัวอย่าง The Green Knight กันได้เลยครับ ใน Celluloid Recommend กับการตีตราหนังดีที่คุณต้องดู
ช่วง Celluloid Recommend
Friends, brothers and sisters, who can regale me and my queen with some myth or tale?
O greatest of kings, let one of your knights try to land a blow against me. Indulge me in this game.
I will meet thee.
1 year hence.
Another year nearly gone already. You must seek him out.
Was it not just a game?
Perhaps, but it is not complete.
Why do you stop me?
You rest your bones. I'll finish your quest for you.
And what do you hope to gain in facing all of this?
Honor. That is why a knight does what he does.
Are you ready?
กำลังสนุกเลยนะฮะ พักกันแป๊บเดียว ช่วงหน้ากลับมาติดตามเรื่องราวที่น่าสนใจกันต่อในช่วง Celluloid Pick ครับ
I think I hurt someone.
I am not going before a grand jury and saying he was possessed by demons.
จากแฟ้มคดีสะเทือนขวัญ
Court accepts the existence of
The Conjuring คนเรียกผีสางมัจจุราชบงการ วันนี้ในโรงภาพยนตร์
I lost myself in fantasy.
It's made your moment.
ขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ Celluloid นะครับ และนี่คือช่วง Celluloid Pick กับการตะลุยเบื้องหลังภาพยนตร์ที่อยู่ในกระแสฮอตฮิตตอนนี้แหละครับ สนับสนุนช่วงโดย Golden Duck ในสัปดาห์นี้เรายังคงเกาะติดภาพยนตร์ที่พูดได้อย่างเต็มปากว่า มีทุกองค์ประกอบมารวมกันอยู่ในเรื่องเดียว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของครอบครัว บาสเกตบอล โลกของ Warner Brothers และโลกที่มีตัวละครจริงที่มาเล่นกับมนุษย์ต้องยกให้ Space Jam A New Legacy หรือว่า Space Jam สืบทอดตำนานใหม่ ที่ดึง King James ครับหรือว่า LeBron James ซูเปอร์สตาร์นักบาสแห่งยุคมารับบทนำ โดยไรอันคูเกลอร์ผู้กำกับภาพยนตร์ Black Panther ที่มานั่งแท่นผู้อำนวยการสร้าง ก็รับประกันว่าจะได้เห็นความน่ารักของเลบรอนในแบบที่นักกีฬาอีกหลายคนที่มีความสามารถเทียบเท่ากับเขาไม่ค่อยมีกันครับ แม้ว่า King James เคยได้รับบทรับเชิญในภาพยนตร์ต่างๆ แต่ว่าในเรื่องนี้เป็นครั้งแรกที่เขารับบทนำแถมยังต้องเล่นเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นตามจินตนาการอีกด้วย เขาเคยให้สัมภาษณ์ไว้นะครับว่าในบทนั้นมีความเป็นตัวตนของเขาด้วย แม้ว่าจะได้เข้าไปอยู่บนจอยักษ์ คนดูก็จะได้เห็นเขาในมุมมองของความเป็นพ่อ สามี นักบาสเกตบอล และการเป็นผู้นำ หากพร้อมแล้วนะครับ วันนี้เรามีเรื่องราวสุดพิเศษของ Space Jam A New Legacy มาฝากคุณผู้ชมครับ ติดตามกันเลยในช่วง Celluloid Pick สนับสนุนช่วงโดย Golden Duck ครับ
ช่วง Celluloid Pick สนับสนุนโดย Golden Duck
It's showtime!
I am LeBron James.
What brings you to Tonwa, Doc?
I play LeBron James in Space Jam.
Being in a scene with them is just amazing.
They are fun to be around.
When you're doing a scene and you got a lot of the tunes being there, it's been out of control in a good way.
Taz, no!
I should have seen this coming. He's a guy who knows how to get a laugh.
What's up, Doc?
That's kind of normal around here.
They all have cool personalities.
I have always been a fan of Daffy Duck.
God, Luke!
Porky Pig.
What?
Lola Bunny. Wile E. Coyote.
Sylvester.
Speedy Gonzales.
Roadrunner smoke screen! It's the oldest trick in the book!
Just like I drew it up.
Welcome to the Space Jam.
คุณผู้ชมครับในช่วง Celluloid Pick เรายังคงมีเบื้องหลังภาพยนตร์เด็ดๆที่อยู่ในกระแสอีกหนึ่งเรื่องนะฮะแต่มาในรูปแบบของคลิปพิเศษเรื่องนี้เคยนำเสนอแล้วครับกับ Reminiscence ซึ่งชูโรงนำแสดงโดยพระเอกฮิวจ์ แจ็คแมนครับซึ่งหวนกลับมาคืนจออีกครั้งกับรีเบคก้า เฟอร์กูสันหลังจากที่ก่อนหน้านี้เคยร่วมงานกันมาแล้วในภาพยนตร์เรื่อง The Greatest Showman ใน The Greatest Showman นั้นเป็นภาพยนตร์ที่แคนชอบมากๆเลยฮะโดยเฉพาะรีเบคก้า เฟอร์กูสันที่เห็นเธอร้องเพลงโชว์พลังเสียงในเรื่องนั้นแท้จริงแล้วไม่ใช่เสียงของเธอจริงๆนะครับคุณผู้ชมในภาพยนตร์เรื่องนี้มีนักร้องมืออาชีพมาให้เสียงร้องแทนแต่ว่าสำหรับ Reminiscence สาวรีเบคก้าของเราครับจะโชว์พลังเสียงของเธอที่แท้ทรูไม่มีการนำนักร้องคนอื่นมาใส่แทนเรียกได้ว่าจะได้เห็นความสามารถรอบด้านของเธอจริงๆครับโดย Reminiscence นั้นเป็นเรื่องราวของนักสืบเอกชนด้านความทรงจำนิก แบนิสเตอร์ช่ำชองในการเดินทางไปในโลกอดีตเขาสามารถช่วยเหลือลูกค้าให้เข้าถึงความทรงจำที่สูญหายได้แต่เมื่อนิกได้พบกับลูกค้ารายใหม่อย่างเมย์ซึ่งรับบทโดยรีเบคก้าเรื่องราวของการสูญหายกลับเป็นเรื่องอันตรายที่ฝังลึกมากขึ้นนิกต้องพยายามต่อสู้เพื่อค้นหาความจริงเกี่ยวกับการสูญหายของเมย์จนเขาได้พบกับเรื่องราวที่โหดร้ายครับถ้าหากคุณผู้ชมพร้อมแล้วนะครับวันนี้เรามีคลิปสุดพิเศษจาก Reminiscence มาฝากกันติดตามกันเลยในช่วง Celluloid Pick สนับสนุนช่วงโดย Golden Duck ครับ
You're up early.
I like it this time of day. Before the sun sets and the city wakes up. Tea? I can't find my mug.
It's under your sink, next to a lipstick, a stocking, and your neck massager.
You were snooping.
I saw it in your reminiscence.
How come I don't remember the mug?
People tend to notice the same things they were focused on in the moment. I mean, it's possible if you revisit the same memory enough to notice new things, but if you're not careful, you can get burned, have that moment seared in an endless loop in your mind.
That's why you never go in the tank.
Memories are like perfume. Better in small doses.
Maybe you haven't made the right memories.
Jesus Christ, you're in here again?
No, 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 no. Put me back. Put me back.
ช่วง Celluloid Quote และก่อนจากกันวันนี้เรามีวลีเด็ดๆ จากภาพยนตร์เรื่อง Slumdog Millionaire ซึ่งฉายในปี 2008 มาฝากดังนี้ Scar is the proof of a healed wound.
ซึ่งแปลเป็นภาษาไทยเข้าใจง่ายๆนะครับว่า แผลเป็นคือหลักฐานของแผลที่ถูกเยียวยาแล้ว คุณผู้ชมครับ และทั้งหมดนี้คือ 30 นาทีของสาระความรู้ที่ครบทุกมิติของโลกภาพยนตร์และบันเทิง กับผมแคนอติรุจนะครับ คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการ Celluloid ได้ทุกวันอาทิตย์นะครับ ในเวลา 11 นาฬิกาโดยประมาณทางช่อง True for You หมายเลข 24 แห่งนี้นะครับ ซึ่งท่านไหนที่พลาดชมรายการของเราไปสามารถไปติดตามรายการย้อนหลังได้ทาง YouTube Channel ครับ Celluloid TV Show หรือว่าจะคลิกเข้าไปก็ได้ครับที่ทาง Facebook Fanpage Celluloid เพื่อติดชมรายการของเราได้ และที่สำคัญตอนนี้เรามีช่องทางเพิ่มเติมอีก 2 ช่องทางครับ ก็คือ Twitter และ Instagram Celluloid TV Show ก็อย่าลืมเข้าไปกด Follow เพื่อติดตามความเคลื่อนไหวในวงการภาพยนตร์กันนะครับ และวันนี้หมดเวลาแล้วครับ ขอให้คุณผู้ชมมีความสุขในวันหยุดสุดสัปดาห์นะครับ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ